สวัสดีพี่น้องเพจ Facebook YouTube นะครับ อ่ามาดู อี ที เก้าห้า ระบบจัดระบบ DI ขนฟางนะครับ ฟางใกล้จะหมดแล้วนะครับ ไม่เต็มรถนะครับ ติดซะแล้ว แล้วก็คันนี้ก็ คันที่กำลังจะติดนี่ก็คือ ลูก เก้าสี่ นะครับ ระบบ DI คูปต้านะครับ เดิมเป็น อี ที เก้าห้า นะครับ แล้วก็คัน ที่เห็นแต่ท้ายคันโน้นนะครับ คันที่เป็นเทเลอร์เหล็กตัวนั้นก็ อี ที เก้าห้า นะครับ ใส่ลูก เก้าสอง นะครับ ระบบเดิม อี ที นะครับ มาดูทั้งสองคันนะครับ ว่า มันจะเกี่ยวกับ เครื่องยนต์หรือว่าฝีมือ คนขับนะครับว่าจะเอา ทั้งสองคันนี่แต่ละคันน่ะนะครับว่าคันไหน จะ มีฝีไม้ลายมือที่จะเอาขึ้นจาก ทางลื่นๆได้นะครับ ก็ฟางขนไม่เยอะนะครับประมาณ ยี่สิบ กว่าก้อนนะครับยี่สิบสามสิบก้อนเนี่ยครับประมาณเนี้ย ยี่สิบห้าถึงสามสิบก้อนนะครับ แต่ดินมันจะเป็นดินเหนียวนะครับตรงนี้ เอาเอาโยกกันไปนะครับ เอา มาดูจะทำยังไงจะถอยมาบ่ หรือจะยังไง คันเมซูของเราเมื่อกี้ก็ขึ้นไปแล้วนะครับก็ขนไม่ค่อยเยอะเหมือนกันครับ เอานะครับระหว่างสองคันนี้ คันไหน จะรอดนะครับคันไหนจะต้องเข็นนะครับ เอา อีทีระบบเดิมนะครับลูกเก้าสองกับลูกเก้าสี่นะครับ ลูกเก้าสี่ ดี ไอ กับเก้าสองระบบธรรมดานะครับ อ่าจะติดลมเหมือนคันเมื่อกี้ไหมครับ หรือเกี่ยวกับล้อหรือเปล่า หรือเกี่ยวกับคนขับหรือเปล่านะครับ คันนี้ไม่ติดนะครับ เลียอีกแล้วเลียอีกแล้วขับรถชอบเลีย อ้าวคันนั้นยังไม่รอดเลยนะครับหรือเกี่ยวกับเทเลอร์มันจะหนักหรือเปล่านะครับ คันที่ขึ้นได้เมื่อกี้ทำยังไม่เสร็จนะครับเทเลอร์ ติดเสร็จแล้วสองระบบนะครับ อ้าว มันเป็นกับคนหรือเปล่านะครับเป็นกับโชเฟอร์คนขับหรือเปล่านะครับ ควันดำมาเลยนะครับเอา จะรอดหรือจะร่วงนะครับมาลุ้นกันนะครับ เอา โอ้ยกล้อมาเลย เอา โอ้โห ไม่ไหว <laughs> มันเป็นกับคนขับหรือเปล่า หรือจะต้องเข็น มันเป็นยังไงคันเมื่อกี้ก็มาดีๆอยู่นะครับ เทเลอร์หนักหรือเปล่านะครับไม่แน่ใจเพราะว่าล้อ ล้อหลังมันหน้า ประมาณ กระทะเหม็กนะครับเหม็กมันหน้ากว้างนะครับหรือมันจะต้านกว่าคันที่ขึ้นได้เมื่อกี้นะครับ อ้าว แบบนี้ดูท่าเหมือนจะไม่ได้สักเที่ยวนะครับหอบก่อนนะครับแบบนี้ ไม่น่ารอดนะครับ สองระบบก็แล้วนะครับ จัดระบบ DI ก็แล้วนะครับ ไม่รอด สงสัยน่าจะเกี่ยวกับคนขับนะ ตะกี้ก็เหมือนพุ่งมาดีๆนะครับ มันน่าจะเกี่ยวกับล้อหลัง หน้ากว้างครับมันจะต้านไว้
ฮะ จะเลี้ยวมาทางนี้มันก็ลงมาเด็กเนี่ยมาตามทางเดียวมาเนี่ย
เออ เอา คุยกันดี <laughs> คุยกันดีๆนะครับ เอาอีกคันมามาดึงไหมเอาเชือกมาอยู่นะถัด เอา ยังไม่ได้ทำอะไรเลยติดซะแล้วนะครับ เอา จะรอดหรือเปล่างานนี้นะครับหรือจะต้องไปเอาอีกคันมาดึงนะครับ โอ้โอ้ ฟางช่วยชีวิตนะครับ โอ้เอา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  โอ้ โอ้ เดี๋ยวมันจะคว่ำโชว์กล้องแล้วนี่ โอ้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  โอ้มันตามไปนะมัน ดีดไข่เอานะครับ เลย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 พี่เลยเหยียบเลย โอ้ยตอนตอนติดลมไม่แรงนะครับมันจะไปแรงที่ทางลาดยางนะส่วนมากนะครับ นี่นะครับมันลื่นขนาดรถอัดฟางยังติดลมเหมือนกันนะครับนี่ร่อง หมดไหมฟางเรานู่นเหลือก้อนหนึ่งนู่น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 
แต่นี่เลยก้อนนึง
เก็บยังไงให้ให้ฟางเหลือ ฝั่งโน้นในใจว่าหมดนะ
ไม่รู้
<laughs>
ไม่รู้
เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ